ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเพ็ญจันทร์ เมฆวิจิตรแสงค่ะ ก็ทำงานอยู่สรบค่ะ เป็นหัวหน้าแลบทางด้าน Animal Cell Culture คือจบปริญญาตรีที่จุฬานะคะ แต่ว่ามาเรียนต่อที่บางมด แล้วก็พอเรียนจบเนี่ยอาจารย์ก็ชวนทำงาน แล้วก็ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น คือตัวเองเนี่ยเป็นอาชีพนักวิจัยคนแรกๆเลย <laughs> ของสรบ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมหาวิทยาลัยเมื่อ สามสิบ เศษ สามสิบ ปีเศษที่แล้วเนี่ยไม่มีอาชีพนักวิจัยค่ะ ตัวเองก็เป็นนักวิจัยคนแรกๆของสรบ ค่ะ ทำงานอย่างมีความสุข โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยว <laughs> ก็จะหาเวลาถ้ามี มันหยุดยาวๆเงี้ยก็เที่ยว ก็คือหลักการทำงานก็คือทำงานเต็มที่ แต่ว่าจะต้องมีการพักผ่อนด้วย ก็คือพักทั้งกายแล้วก็พักทั้งใจนะคะ ก็อยากบอกน้องๆว่าอย่าทำงานจนเกินเหตุนะคะ โดยเฉพาะใจเนี่ยต้องดูแล โดยเฉพาะพักใจคือเอาใจมาอยู่ที่ลมหายใจเนาะบ้าง ลองฝึกดู ค่อยๆฝึกไปตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว เกษียณแล้วไปเริ่มเนี่ยจะ too late แล้วล่ะมจธ.เหรอคะ ส่วนใหญ่แล้วชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่บางมดเนี่ยน้อย ชีวิตส่วนใหญ่หลายสิบปีเนี่ยจะอยู่ที่บางขุนเทียน เพราะว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยที่ย้ายมาอยู่ที่บางขุนเทียนเนี่ยตั้งแต่มีตึกเนี้ยตึกเดียวนะคะ แล้วก็มีร้านค้าเนี่ยร้านเดียว รอบๆเนี่ยเป็น เป็นถนนลูกรัง เรามาที่นี่ด้วยความยากลำบากมาก <laughs> ถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็เข้ามาตรงเวลากัน มาพร้อมๆกัน ออกกลับบ้านก็กลับด้วยกัน คนที่นี่ก็มีไม่เยอะ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นมาตึกเดียวเนี่ย ก็จะอยู่แบบ อยู่กันแบบครอบครัวเนาะ เหมือนพี่เหมือนน้อง น้องๆที่ support ตั้งแต่ยามเลยแหละ ยามแม่บ้านเนี่ยสนิทสนมกันดี น้องที่อยู่ support หน่วย support เนี่ยก็สนับสนุนเต็มที่ อืม ก็ ก็ชอบตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพระอาทิตย์ที่นี่สวย เช้าตรู่เนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นมาจากวังกุ้งวังปลาแถวเนี้ยค่ะ จะสวยมากเลย ถ้ามาแต่เช้าก็จอดรถถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นชีวิตที่คงย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าถนนเนี่ยขรุขระมาก แล้วก็เวลาน้ำท่วมหน้าน้ำน้ำท่วมเยอะมาก ขับรถออกไปเนี่ยมันไม่มีเส้น ไม่มีเสาไฟฟ้า เพราะแถวนี้ถนนไม่มีเสาไฟ คุณยามเขาก็จะไปปักไม้ไผ่ไว้ให้รู้ว่าเป็นแนวนี้นะ แนวถนนถ้าอยู่ขับหลังจากเนี้ยมันก็จะตกเข้าไปในบ่อกุ้ง อันนี้ก็สนุกดีค่ะ ขอใช้เวทีนี้ยังไงล่ะ กล่าวคำอโหสิกรรมกันเนาะ ถ้าเราทำงานมาเนี่ย เอาตอนแรกต้องขอบคุณก่อน เพราะว่าได้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำงานจนเกษียณ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออโหสิกรรม ถ้าเราล่วงเกินใครนะคะ ก็ อโหสิกรรม ณ ที่นี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ